สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแพรก็จะมาสอนการทำสปาเกตตี้โบโลเนสค่ะ สูตรที่แพรได้มาสูตรนี้จะเป็นสูตรแบบ สไตล์อิตาเลียนนะคะ แล้วก็ในสูตรนี้ค่ะสำหรับอาหารอิตาเลียนนะคะ มันจะมี ส่วนผสม 3 ตัวหลักๆ ที่เขาเรียกว่า sofrito ซึ่งตัว sofrito เนี้ยค่ะ มันก็จะประกอบไปด้วย ตัว หัวหอม ตัวนี้ แล้วก็ตัวเซเลอรี่ฝรั่ง แต่แพรคิดว่าตัวขึ้นช่ายของเมืองไทยอะค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ แต่ให้เอาตัวแค่เป็นตัวก้านไม่เอาตัวใบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มันจะมีความหอมต่างกันนิดนึง แต่มันก็พอจะได้อะไรเงี้ย อาจจะต้องลดสัดส่วนให้มันน้อยลงมา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวแครอท นี่เรียกว่า sofrito ของอิตาเลียนจะเป็นแบบ เป็นเหมือน base ของอาหารที่เป็นพวกซุป หรือเป็นพวกซอสของอิตาเลียนนะคะ แล้วก็ ส่วนผสมถัดไปที่แพรจะใช้คือกระเทียมนะคะ อันนี้แพรก็จะเตรียมไว้แล้ว สัดส่วนนะคะ กระเทียมคือ 2 กลีบ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ก็ประมาณครึ่งถ้วย แล้วก็แครอทครึ่งถ้วย หอมใหญ่ครึ่งถ้วย มะเขือเทศแบบไหนก็ได้ แต่นี่แพรใช้เชอรี่มะเขือเทศมันก็จะมีความหวานมากกว่า แต่จริงๆก็ไม่ซีเรียสค่ะ มะเขือเทศธรรมดาก็ใช้ได้ ก็เกือบๆเต็มถ้วยนะคะ 3/4 ถ้วย ใช่ แพรค่อนข้างจะเป็นคนชอบรสชาติมะเขือเทศเนาะ แล้วก็ตัว โหระพา แต่อันนี้เป็นโหระพาแบบอิตาเลียนนะคะ ถ้าเป็นโหระพาไทยอ่ะ แพรแนะนำให้ใช้สัดส่วนคือโหระพาไทยอ่ะ 70% แล้วใช้ใบลา ทุกคนเคยเห็นใบลากันไหม เพราะว่าในความรู้สึกแพรว่าตัวโหระพาของอิตาเลียนนะคะ มันจะมีความแบบผสมระหว่างโหระพากับใบลาบ้านเรา ก็อาจจะแบบ 70-30 ลองดูค่ะ มันไม่มีถูกไม่มีผิดในการทำอาหารเนาะ แล้วก็จะมีโรสแมรี่ โรสแมรี่แพรจะใช้แค่ประมาณแบบ 10% อะไรอย่างเงี้ย ในสัดส่วนของตัวโหระพาค่ะ เสร็จแล้ว แพรจะมีเสริมนิดนึง อันนี้แพรใช้บูยองก้อน แต่แพรใช้บูยองไก่นะ จริงๆใช้บูยองเนื้อก็ได้ไม่เป็นอะไร หรือผักก็ได้ไม่ซีเรียสค่ะ หรือหมูก็ได้ได้หมดอ่ะ แล้วก็จะมีอีก2ตัว อันนี้อะค่ะ มันเป็น ตัวมะเขือเทศ ที่มาในรูปแบบที่เขาแบบทำออกมาแบบเนี้ย แพรไม่แน่ใจว่าภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร แต่ว่าถ้าภาษาสวีดิชเรียกว่า โครสเต ออกเสียงยาก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งคือ tomato puree ตัวนี้กับตัวนี้ไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้จะมีความเข้มข้นสูงกว่า เพราะฉะนั้นเราจะใช้2ตัว แต่ถ้าไม่มีอะค่ะ ก็แค่เพิ่ม ตัวมะเขือเทศสด ก็แค่นั้นเอง ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน แล้วเราก็ชิมรสชาติ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเกลือนะคะที่เติมรสชาติ แล้วก็ มี ตัวน้ำตาลนิดหนึ่งเพื่อมาเสริมความแบบ เพิ่มรสชาติ แล้วสุดท้ายอะค่ะ ก็จะเป็นเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์เนี่ยจะเป็นเนื้อวัวบดอย่างเดียวก็ได้ แต่เนี้ยแพรใช้ผสมเนื้อวัวกับเนื้อหมู เพราะแพรเป็นคนค่อนข้างจะแบบเซนซิทีฟกับกลิ่นรสชาติเนื้อวัวอะไรเงี้ย แพรก็จะไม่ใช้มันเต็มที่ แล้วแพรก็จะใช้เบคอน อันนี้จะเป็นเบคอนที่แบบหนา แต่เบคอนบางก็ใช้ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ใส่เบคอนก็ไม่มีปัญหาได้หมดเลยค่ะ ใช่ ส่วนผสมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะว่ามันจะง่ายขนาดไหน แพรจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งคือแพรจะตั้งกระทะของแพรค่ะ ให้ร้อนก่อนที่แพรจะใส่น้ำมันลงไป เดี๋ยวเรารอกระทะให้ร้อนแป๊บนึงเนาะ ตอนนี้กระทะร้อนแล้วค่ะทุกคน แพรก็จะใส่น้ำมันลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ โดยประมาณค่ะ โอเค เราก็ ใส่น้ำมันมะกอกนะคะ หรือน้ำมันธรรมดาก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีน้ำมันมะกอกแพรก็จะใส่แครอทลงไปค่ะ ใส่ตัวหอมลงไปนะคะ แล้วก็ตัว แครอทลงไปค่ะ แล้วก็ผัด ส่วนผสม3ตัวนี้นะคะ สักครู่หนึ่งให้หอมค่ะ จากนั้นนะคะทุกคนก็จะตามด้วยตัวเบคอนนะคะ ประมาณ 125 กรัมนะคะ ลงไปแล้วก็ผัด อีกนิดนึงนะคะให้หอม หลังจากเบคอนเราก็จะใส่ตัวกระเทียมลงไปนะคะ 2 กลีบโดยประมาณค่ะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆผัดทุกอย่างรวมกันแบบนี้นะคะ โอเค พอส่วนผสมทุกอย่างเริ่มแบบได้สีสันที่น่าพอใจและกลิ่นหอมเริ่มมาแล้ว เราก็จะใส่เนื้อนะคะ เนื้อก็อันนี้เนื้อนี้ก็ 250 กรัมนะคะ เราก็จะผัดเนื้อค่ะจนมันสุก โอเค หลังจากที่เราผัดเนื้อกับส่วนผสมทุกอย่างลงกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นตัวมะเขือเทศที่เราเตรียมไว้ตัวนี้นะคะ ค่ะก็จะใส่มะเขือเทศลงไป แล้วก็ ใส่ตัวโรสแมรี่ไปสัก นะคะ ประมาณ ก็คือ 1 ช้อนชาโดยประมาณนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็แพทก็จะใส่ตัว น้ำมะเขือเทศเนี่ยค่ะ ประมาณ 400 กรัมลงไป แล้วก็ก้อนบูยองเศษ1/4ของบูยองนะคะ ลงไปตรงนี้ จากนั้นก็ใส่ตัวบาซิลลงไปแพรจะใช้ประมาณ1กำมือนะคะ โดยประมาณ หั่นไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ใช่ โอเค แล้วก็แพทก็จะใส่ตัว tomato puree ตัวนี้นะคะ ลงไปประมาณช้อนโต๊ะ กับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แพทก็จะกะนี่ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งโดยประมาณนะคะ แต่อันเนี้ยสัดส่วนพวกนี้ค่ะ ก็คือแล้วแต่ความชอบนะ ถ้าเกิดชอบมาก ชอบรสชาติมะเขือเทศเยอะก็อาจจะใส่ให้เปรี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ย ใส่ให้เยอะได้ ไม่มีปัญหา โอเค เราก็ จะเคี่ยวแป๊บหนึ่งแล้วสุดท้ายอะค่ะ เราก็จะมาจบที่เกลือกับพริกไทยนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวแป๊บนึงนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู โอเคค่ะ นี่คือหน้าตาของโบโลเนสของเรานะคะ ที่ได้ออกมา มันง่ายมากเลยใช่ไหมคะ สุดท้ายนะ เราจะมาปรุงรสกันค่ะ ด้วย3ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นตัว ช็อกโกแลต แปลกใจใช่ไหมคะ นี่คือผงชูรสนะคะ <laughs> ไม่ค่ะ มันคือช็อกโกแลต มันคือตัวแบบมาเสริมรสเนาะ แล้วก็จะใส่ช็อกโกแลตลงไปประมาณ1หัวแม่โป้ง เนี่ยค่ะ ลงไปปุ๊บ แล้วแพรก็ จะใส่พริก ใส่เกลือนะคะ แพรจะใช้มือเนาะ ประมาณแบบ2ช้อน ชา แล้วก็ แพรจะใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยจริงๆ แบบตัดมาหนาประมาณแบบหยิบมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลงไปเยอะ โอเค ลงไปละ แค่แบบหยิบมือเดียวนะ แล้วก็พริกไทยนิดหน่อย ก็ประมาณแบบหยิบมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เยอะมาก ใช่ โอเค เราก็ เอาส่วนผสมคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันแห้งมากทุกคนเติมน้ำได้นะคะ แล้วก็จะเติมน้ำต้มสุกลงไปนิดนึง ถ้ามันรู้สึกขลุกขลิกมีน้ำ ค่ะ ก็ ง่ายๆประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ โอเคค่ะ ระหว่างที่เราเคี่ยวน้ำซอสนะคะ เราก็ต้มน้ำ ต้มพาสต้ากันนะคะ ก็พอน้ำสุกใช่ไหม แล้วก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึง โอเค แล้วก็วิธีการ เช็คปริมาณ1คนทานของเส้นพาสต้าแพรก็จะ ใช้ประมาณนี้ค่ะ ก็คือ1วงกลมนิ้ว แต่เดี๋ยวแพรจะใช้แค่ครึ่งเดียวนะ <laughs> เพราะแพรไม่ค่อย เน้นคาร์โบไฮเดรตก็เอาแค่นี้ โอเค ก็อันนี้หม้อแพรไม่ใหญ่นะทุกคน แต่ว่า เราจะหักเส้นครึ่งนึงก็ได้ แต่แพรจะไม่หักมัน เพราะว่าแพรอยากให้เส้นมันออกมาสวย เดี๋ยวแพรกดมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะหลังจากต้มเสร็จ วิธีระยะเวลาในการต้มพาสต้าก็ประมาณ 8-9 นาที แต่แพรน่าจะต้มประมาณ 8 นาทีค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาชิมพาสต้าของเรากันนะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ค่ะพาสต้าที่แพรทำอ่ะ ส่วนผสมมันก็จะตามนี้ แต่ว่าถ้าใครแบบชอบรสชาติที่ต่างออกไป ชอบหวาน ชอบเค็ม หรือว่าเปรี้ยวกว่านำอะไรเงี้ย อันนี้ปรับได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบตัวสมุนไพรอะค่ะ ตัว herb ที่เยอะกว่า อันนี้ก็ปรับได้นะ โอเค จะชิมแล้วนะ อร่อยมากค่ะ ก็จะรู้สึกเปรี้ยวๆ แล้วก็มีความเค็ม มันๆของชีสนะคะ แล้วก็ หอมเครื่อง แบบหอม herb อะไรเงี้ยค่ะ เส้นก็ เหนียวนุ่มพอดี ก็ลองเอาไปทำดูกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ